อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปดีกว่า พอลล่าช่วยหาชื่อแมวของเฟย์หน่อย
โอเคได้เลย
งั้นเดี๋ยวเราไปที่นี่เพราะดูเหมือนจะเป็นที่ประจำที่มันชอบถ่ายรูป จะได้ไปขอคำยืนยันครั้งนั้นด้วย พี่ไปกับผมแล้วกัน
จริงๆก็มีอยู่คนนึงนะคะที่ชอบนั่งตรงนู้นบ่อยๆอะค่ะ แล้วก็หลายๆครั้งก็ชอบมาเวลาเดียวกับน้องเฟย์ด้วยค่ะแต่เหมือนเขาจะรู้จักกันนะคะเพราะว่าเขาก็ทักกันอยู่ อ๋อมีวันหนึ่งเหมือนกลิ่นเสื้อน้องเขามันจะมีกลิ่นน้ำส้มสายชูจางๆด้วยนะคะ ใช่ไหม
ใช่ครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ
ผมจำได้ครับวันนั้นวันเกิดผม ทำไมมีกลิ่นน้ำส้มวะ นี่ครับวันนี้เลย
เฟย์เป็นไรเปล่า เฟย์เป็นไรเปล่าเฟย์ขอดูหน่อย เอาไปล้างเอาไปล้างเอาไปล้าง หลิวมึงส่งไงวะ
หมอกเหรอ
เฮ้ย ทำเชี่ยอะไรมึงเนี่ย
มึงต่างหากทำอะไรวะ ทำไมมึงต้องน้ำกรดไปสาดเฟย์ด้วย แค่เฟย์ไม่ชอบมึงไม่ชอบคนอื่นแค่เนี้ย มึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้หมอก
เฮ้ย มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงวะ
มึงใช่ไหม ที่เป็นคนปล่อยภาพเฟย์อะ กูเห็นมึงถ่ายเฟย์อยู่ตลอด รูปไปแต่ละมุมที่ถ่ายได้อะ มึงก็อยู่ด้วยทั้งนั้นอะ มึงถ่ายทุกอย่างอยู่แล้วเว้ย ดีไม่ดี มึงอาจจะถ่ายใต้กระโปรงเฟย์ไปด้วยก็ได้อะ
มาเดี๋ยวเราช่วยนี้เหรอจริงแกลองเอานี้ลงมาตรงนี้
เฮ้ย แค่เพราะกูชอบถ่ายรูปอะ ไม่ได้แปลว่ากูเป็นโรคจิตนะเว้ย
แล้วมึงจะอธิบายเรื่องเสื้อแลบกลิ่นน้ำส้มได้ไงวะ
กลิ่นน้ำส้ม
ไอ้กายมันไปถามพนักงานว่าวันนั้นคนที่แอบถ่ายเฟย์ถือเสื้อแลบกลิ่นน้ำส้มอยู่
เจอกันเว้ย thank you มากมึง
แล้ววันนั้นอะเสื้อแลบมึงอะก็โดนน้ำส้มอยู่คนเดียว
มึง เสื้อแลบนั้นไม่ใช่ของกู แล้วพอกูใช้เสร็จกูคืนเจ้าของด้วย เฮ้ย <laughs> กูขอโทษว่ะกูเผลอทำน้ำส้มเลอะใส่อ่ะ อีกอย่าง กูไม่ได้พกน้ำกรดมาด้วย
งั้นเจ้าของเสื้อคือใครวะ?